สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันใน game Roblox กันอีกเช่นเคยวู้ฮู้ ในวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะฝ่าฟันเหล่าไคจูนั่นเองทุกคนเพราะว่าชื่อเกมมันชื่อไคจูนะทุกคนแต่จำชื่อเกมทั้งหมดไม่ได้ ซึ่งเราเนี่ยจะเป็นมนุษย์ แล้วข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีพวกไคจูอยู่นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งพวกไคจูเนี่ยมันก็จะเป็นสีต่างๆนะมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาล เท่าที่เห็นก็มีอยู่แค่สองสีโอเคมันมีสีมากกว่านี้ด้วยทุกคนมันมีสีเขียวนะคะ ทุกคนมันมีสีเขียวแล้วก็มีสีน้ำตาลแล้วก็มีสีม่วงทุกคนว้าวเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการตรงนี้เราสามารถวิ่งได้ด้วยค่ะทุกคนไม่อันนี้มันเดิน แล้วก็วิ่งออกไปวิว เราก็สามารถที่จะแบบว่าเก็บพวกตั๋วนะคะแล้วไปอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานะคะอัปเกรดอะไรต่างๆมากมายนะแล้วแต่ไปเลยว่าจะอัปเกรดอะไร ตอนนี้แถวๆนี้ไม่มีพวกไคจูหลงเหลือเลยอยู่นะคะ ทุกคน แล้วเราจะกลายเป็นพวกไคจูได้ยังไงล่ะเราก็ต้องโดนพวกมันกินใช่ไหมล่ะแล้วตรงนี้เราเข้ามาได้ว้าวตรงนี้คืออะไรเหรอ ตรงนี้มันเหมือนต้องใส่รหัสนะทุกคน แต่ว่าเราไม่มีรหัสหรืออะไร แต่ไม่รู้มันใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่า แล้วตรงนี้พวกไคจูมันเข้ามาได้หรือเปล่าเอ่ย ไม่นะทุกคน ตรงนี้ไม่น่าจะเข้ามาได้ เอ๊ะ หรือเปล่า น่าจะเข้าได้ทุกคน ตรงนี้ก็เป็นประตู โอเค ประตูเข้าได้ แล้วไงต่อ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีพวกไคจูอยู่เลย เหมือนเราจะเจออาวุธตรงนี้ด้วยทุกคนดูเสียงเป็นอาวุธ แล้วก็มีดาบอยู่ข้างบนนะ แต่เหมือนเราจะเก็บอะไรไม่ได้เลย งงมากทุกคน โอเค ถ้าเกิดใครรู้เกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้เลยนะทุกคน นี่เราเจออาวุธอีกแล้ว yeah ว้าว มันคืออะไรเหรอ มันคือชีส กินเพื่อแบบเป็นอะไร กินเพื่อเพิ่มพลังทุกคนมีแว่นดำตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ อู้ตรงนี้เป็นทางออกเราจะรอดหรือเปล่าทุกคน ว้าว ตรงนี้เป็นทางออกทุกคน แล้วตรงนี้เราเหยียบได้ไหม ตรงนี้เราไม่น่าจะเหยียบได้ทุกคนทุกคนที่จะน่ากลัวมากๆเลย โอเค ทางออกดูเหมือนจะไปไหนไม่ได้เลยทุกคน เดี๋ยวเรามาลองเหยียบกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นอะไรไหม ปึ๊บ เฮ้ย เราได้อะไรมาทุกคน มันเหมือนจะเป็น เออไม่นะ เรากลายร่างแล้ว เรากลายร่างเป็นไคจูตัวสีขาว ว้าว มีหางด้วย หางงอกแล้ว โว้ พลังของตัวนี้คืออะไรได้ สามารถต่อยได้ สามารถจับคนได้ แล้วนี่คืออะไรเอ่ย ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ไฟฟ้าดับแล้วทุกคน เราต้องทำยังไงอะ เราต้องไปไหนต่อล่ะทุกคน Oh my god Oh my god ว้าว ว้าว โว้ดีใจทำไมก่อน โอเคทุกคนเราต้องไปไหนต่อแล้ว ตอนนี้ไฟดับมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน มันมืดมาก ค่อนข้างที่จะมืดใช้ได้เลยทุกคน แล้วตอนนี้คนหายไปไหนกันหมดแล้ว คนหายไปไหนกันหมดแล้ว ตอนนี้เราหลงทางทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมดีกว่านะเผื่อจะเจอผู้คนมากขึ้นนะ เฮ้ย เราเจอคนแล้วทุกคน my god จับเลย จับกิน จับกินเลย เออตาย เราตายใช่ปะหรืออะไรโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหโห โอ้ตายยังสวยงามค่ะทุกคน ว้าว ตายแล้วก็เกิดใหม่นะทุกคน โอเค ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะไฟดับจริง ๆ อย่างที่ว่าแหละทุกคนดูสิ มันไฟดับ มองอะไรไม่เห็นเลย แล้วตรงนี้เป็นพวกอะไรอ่ะ เป็นพวกไคจูเต็มไปหมดเลยทุกคน แล้วเราไปไหนต่อได้ ฉันทำอะไรได้ แล้วจุดเกิดของเราอยู่ไหน อ๋อ ไฟมันดับแล้วพวกไคจูก็สามารถมาที่จุดเกิดของเราได้ใช่ไหม งั้นตอนนี้เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากโดนพวกมันกินอย่างน่าสงสารนั่นเองทุกคน โอ้ตรงนั้นพวกนั้นมีแสงด้วย กินฉันทีที่จะเป็นพวกเดียวกัน เร็ว กินฉันฆ่าฉันนั่นแหละ ฉันจะได้เป็นพวกเดียวกับเธอยังไงล่ะ เออโอ้เราจะได้กลายเป็นไคจูแล้ว ได้เป็นไคจูตัวสีอะไร ได้เป็นไคจูตัวสี ว้าว ว้าว Flying Attack สามารถนอนหลับได้ด้วย นอนหลับเพื่ออะไร หยุดเลย อย่านอนลุกมา โอเค ทุกคนหลังจากที่เรานอนไปมันก็ไม่ตื่นอีกเลยทุกคน น่าสงสัยมากๆ ฮัลโหล ตื่นได้แล้วจ้า ตื่นได้แล้วเนอะ ต้องไปฆ่าคนต่อจ้ะ ตื่นได้แล้ว ทุกคนให้มันตื่นยังไงเนี่ย ดูสิ แล้วมันก็ค้างอยู่อย่างนี้นะ โอเค เลิศเลย มันค้างอยู่อย่างนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคน โอ้ ตรงนี้คือมีไคจูเยอะมากนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราค้างแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองแบบว่า reset ตัวละครใหม่ โอเค ทุกคนเราเกิดมาใหม่แล้ว ตรงนี้ก็มีเหล่าไคจู อู้อยากโดนตัวนี้กัดอะกัดหน่อย กัด กัดฉันเร็ว กัดฉัน กัดฉัน กัดฉันเร็ว อยากเป็นตัวนี้อะอยากเป็นตัวนี้ กัดหน่อย กัดหน่อยเร็ว กัดฉัน เออ นั่นแหละ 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 อยากจะเป็นตัวใหม่ เย้ทุกคนเราได้เป็นตัวนี้แล้วอย่างเท่เลย เป็นไคจูแบบสุดหล่อเท่อะทุกคน ว้าว แล้วก็แบบมันยังมีทรงผมเราอยู่นะทุกคนเห็นไหม มันยังมีทรงผมเราแอบแฝงอยู่ แล้วก็สามารถต่อสู้แล้วก็จับคนกินอย่างน่าสงสารได้ เลิศเลย ตรงนี้ยังมีใครอีกหรือเปล่า ไม่ ตรงนี้เป็นแหล่งรวมไคจู ชอบมากตัวละครเราเรืองแสงด้วยอะว้าว เราทำอะไรได้อีกอะทำอะไรไม่ได้เลย ดูสิ พวกนี้กำลังสู้กันอยู่ทุกคน ชมพูกับตัวเนี้ย โอ้ ตอนนี้มีแต่ไคจูเต็มไปหมดเลยทุกคน อุ้ยตรงนั้นมีคนอยู่ ฮัลโหล ดูเหมือนมันถือค้อนไปด้วยอะจับกินเลย เออโอ้อาวุธมันช่างร้ายกาจจริงๆ ฉันไปดีกว่าฉันไปดีกว่า เริ่มไม่ปลอดภัยอ้อไม่นะ รู้หรือเปล่าว่า skin นี้กว่าจะได้มามันยากเย็นแค่ไหน อยากฆ่าฉันตายเลย ถ้าเราอยากจะมี skin เท่ๆทุกคนเราไม่ต้องซื้อเราก็แค่แบบว่า จับคนกินอย่างน่าสงสารแค่นั้นเอง ฮัลโหล มีใครอยากให้โดนจับกินบ้างไหมนี่ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมานี่ ไอ้หนุ่มโอ๊ยตายเหรอ โดนใครตาย โอ้เราเกิดมาใหม่แล้ว ใครก็ได้กัดฉันที ฉันอยากจะเป็นปีศาจ ฉันอยากจะเป็นปีศาจตัวใหม่อ่ะ เฮ้ยแต่ฉันเลือกกินนะปีศาจน่ะ ฉันเลือก เฮ้ย นายมากัดฉันหน่อยสิ ฉันอยากได้ skin นี้อ่ะ อยากได้ skin สีฟ้า ไม่ โอ้ใช่ถูกแล้วถูกแล้วนึกว่าไอ้แดงมันกิน เยี่ยม เรากำลังจะได้เป็นไอ้ฟ้า เอ้าไม่ใช่เธอเป็นไอ้ขาว ไม่ ให้จำไว้ว่าอย่าเผลอไปกด sleep เด็ดขาดไม่งั้นมันก็จะนอนตายอยู่อย่างนั้น โอเค ทุกคนเรามาแล้วอืออืออืออ๋อลืมกดแฮชแท็ก เออ ฆ่าคนอย่างน่าโอ้ย ตายอีกแล้วเหรอ สลบไอ้นี่มันฆ่าเรา ไม่ ตอนนี้ฉันแยกไม่ออกแล้วระหว่างปีศาจกับคนธรรมดาเนี่ยแยกแยะไม่ออก มันช่างเลือนรางเหลือเกิน ฮัลโหล เมื่อไหร่ไฟจะเปิดเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะทุกคน เอาดี อยู่ตรงนี้มานานแล้ว นี่อยากได้ skin นี้ เอ้าทำไมตายอีกแล้ว เลือดฉันใกล้หมดแล้วนะจ๊ะ แล้วเราตัวเราก็ล่องหนนะคะทุกคน เออ มันเลิศนะทุกคน มันเลิศ ไอ้คนพวกนี้ก็พยายามที่จะป้องกันตัวสุดชีวิตเลยอ๋อตรงนี้ก็จะมีร้านค้าใช่ปะอ๋อ นี่ไง ร้านค้ามันปิดแล้วเพราะว่าไฟมันดับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคน ตรงนี้เราเป็นจุดเกิด จุดเกิดนี่แหละ อือฮึแล้วตรงนี้ก็เป็นม้าให้เราหยิบได้ เอ้าเอ้าเอ้าใจเย็นนะไอ้หนุ่ม ใจเย็นนะ ฉันยังไม่ทำร้ายใครเลย อือหือ สู้กันอย่างดุเดือด ต่อไป เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ฉันตายยัง ยังไม่ตาย เออว้าตายซะ อุ้ยอุ้ยโดนใครต่อยตาย นี่ครับทุกคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ผมอยากจะซื้อของมาก แต่ว่าร้านไม่เปิดให้ผมสักที ผมรู้สึก so sad มากๆเลย เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นนะ ไอ้แดง เธอติดอยู่ในนั้น น่าสงสารมาก แล้วฉันก็ตายอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ยังไม่ตายยังไม่ตาย อือหือ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอก ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ พวกแกจะต้องตายกันให้หมด ตอนนี้วุ่นวายกันมากทุกคน เราไม่รู้ว่าเกมนี้มันจบยังไง เราตายแล้วทุกคน อันนี้ตายของจริง เราลองไปหา skin ใหม่ดีกว่า ใครก็ได้มากัดฉันที มี skin ใหม่หรือเปล่าเอ่ย เรายังไม่เคยเป็นตัวไหน มากัดฉันเลย มากัดฉันเลยไอ้หนุ่ม ใครก็ได้ หนุ่มสาวคนไหน อุ้ยโดนตัวขาวกินครับทุกคน โดนตัวขาวกิน เราจะได้กลายร่างเป็นตัวสีขาวอีกแล้ว เบื่อแล้วทุกคน เบื่อแล้ว เป็นตัวสีขาวกี่รอบแล้ว เฮ้ย เป็นตัวสีขาวแบบกากๆด้วยทุกคน เป็นตัวสีขาวที่แบบไม่สามารถที่จะบินได้ โอ้โอเค นี่มันน่าจะร่างใหม่แหละเพราะบินไม่ได้นะทุกคน โอเคครับเพื่อนๆทุกคนก็ถ้าใครชอบเกมไคจูนะคะทุกคนเพราะชื่อเกมมันไคจูนั่นแหละ ก็ถ้าใครชอบเกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ให้กับช่อง bgcolor ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย